ไปดูผลตอบรับจากผู้ประกอบการกับโครงการเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ผู้ประกอบการหาดใหญ่เผยเงินหมื่นตอบรับดีในรัฐบาลปรับกลยุทธ์เฟส 2 ให้กลุ่มห้างท้องถิ่นได้รับอานิสงส์จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับ จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 โดยเฟสแรกอนุมัติเงินหมื่นให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการกลุ่มเปราะบาง เริ่มดำเนินการแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแม้ระบบจะติดขัดไปบ้างจนทำให้การโอนเงินไม่สำเร็จเกือบ 50,000 ราย แต่รัฐบาลประกาศโอนซ้ำอีกครั้งให้ครบและครอบคลุมสำหรับคนที่แก้ไขข้อมูลภายในระยะเวลาที่กำหนดในวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ครับทำให้ภาพรวมในเฟสแรกส่วนใหญ่เป็นไปด้วยดี โดยสถานการณ์ในปัจจุบันหลายคนก็เห็นด้วยกับสถานการณ์ในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก่อนเป็นกลุ่มแรกครับ
นางนฤมลอมรรัตน์วิทยานะคะกรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่มองว่าเงินหมื่นผลตอบรับค่อนข้างดีแต่การแจกเงินดิจิทัลกลับมีช่องโหว่ขนาดใหญ่เพราะเงินก้อนนี้กลายเป็นเงินสดสามารถเบิกจ่ายได้เต็มจำนวนไม่มีเงื่อนไขการใช้ไม่มีข้อกำหนดนะคะหรือระบบการควบคุมเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายซึ่งจะเห็นว่าประสิทธิภาพในการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างน้อยเป็นเงินภาษีที่ไม่คุ้มค่าหากให้เทียบกับโครงการของรัฐบาลที่ผ่านมาเพราะเป็นการปันส่วนให้เงินหมุนเวียนตั้งแต่ห้างร้าน SME ไปจนถึงระดับคนฐานรากโดยรัฐบาลควบคุมการใช้จ่ายด้วยเงื่อนไขที่ชัดเจนผู้ซื้อผู้ขายไม่ออกนอกลู่นอกทางและสามารถตรวจสอบได้
ดังนั้นผู้ประกอบการก็อยากรัฐบาลปรับกลยุทธ์เฟส 2 ให้กลุ่มห้างท้องถิ่นร้านค้าได้รับอานิสงส์จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีความเหมาะสมตรงจุดทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย พร้อมทั้งอยากเน้นย้ำประชาชนที่ได้รับเงินหมื่นหากได้เงินมาแล้วควรใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อเป็นการต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพได้ครับ
เรามองภาพรวมเนี่ยในส่วนของจำเป็นของใช้อาจจะมีผลไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะเมื่อเทียบกับโครงการต่างๆอะไรเหล่านี้ดีค่ะแต่อาจจะดีน้อยไปหน่อยนึงสำหรับ ในส่วนของใช้จำเป็นนะคะก็มี ลูกค้ามาใช้บ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่นะคะอาจจะไปใช้อย่างอื่นมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลว่า มีโครงการดีๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อว่าระดับรากหญ้าของเราเนี่ยจะได้มีกำลังจับจ่ายหรือมีเงินลงทุนมากขึ้นนะคะ ค่ะก็ดีใจด้วยกับผู้ที่ได้โครงการเงินหมื่นนะคะแต่อยากจะบอกว่าให้ใช้สิ่งที่จำเป็นนะคะใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะบางคนบอกว่าพอได้ปุ๊บไปฉลองเลยก็เสียดายเนาะ เงินส่วนนี้เนี่ยน่าจะเอาไปลงทุนให้ต่อยอดได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนที่ได้รับนะคะขอบคุณค่ะ